สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่ที่รักการถ่ายภาพพระเครื่องนะครับแล้วก็พี่ๆที่กำลังฝึกถ่ายภาพพระเครื่องทุกคนอยู่นะครับวันวันนี้เนี่ยผม มารีวิวหรือว่ามาเขาเรียกว่า มาบอกกล่าวนะครับในเรื่องของอุปกรณ์ถ่ายภาพพระเครื่องหรือว่าผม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 คชศิลป์นะครับที่ ชอบถ่ายภาพพระเครื่องโดยกล้อง ดี เอส แอล อาร์ นั่นเองคือเวลาผมถ่ายผมถ่ายในห้องไฟล์ JPEG นะครับไม่ได้ถ่าย RAW สักเท่าไหร่นะครับแล้วก็ไม่ได้ process RAW นะครับก็คือจะทำงานในห้องไฟล์ JPEG นะครับโดยส่วนใหญ่ที่แบบพี่ๆเข้าใจค่อนข้างที่จะง่ายก็คือกล้องเราถ่ายแล้วก็เอาลงคอมก็อยู่ในห้องไฟล์ JPEG นะครับ นะฮะวันนี้เนี่ยผมมา มามาแนะนำนะครับมาแนะนำกล้องตัวหนึ่งนะครับกล้อง เนี่ยฮะเห็นไหมฮะกล้อง ห้าพันสามร้อย Nikon นะครับเป็นกล้องตัวคูณของ Nikon นะครับรุ่นเล็กๆนะฮะกล้อง ห้าพันสามร้อย ดี ห้าพันสามร้อย Nikon นะครับเป็นกล้องตัวคูณหรือว่ากล้อง เอ พี เอส ซี เซนเซอร์คูณนะเซนเซอร์มันเล็กไม่ถึง สามสิบห้ามิลลิเมตรนะครับใช้คู่กับเลนส์นะครับเลนส์ Tamron เก้าสิบมิลลิเมตรนะครับ เอฟ สองจุดแปด คือเลนส์ตัวนี้เนี่ยนะครับเอาตัวเลนส์ก่อนนะครับเลนส์ตัวนี้เนี่ยเลนส์ตัวนี้เนี่ย นะครับเลนส์ตัวเนี้ย นะ ก็ อ่าเขาทำมาค่อนข้างที่จะมีความคมนะเลนส์ตัวนี้เป็นเลนส์นอกค่ายไม่ใช่เลนส์นิคอนนะครับแต่เป็นเลนส์ของ Tamron นะครับเป็นเลนส์ Tamron แต่เป็นเมาส์ของนิคอนนะครับถ้าใช้ใครใครใช้แคนนอนอย่างเงี้ยก็ก็ไปหา for Canon นะครับหรือว่าเมาส์ของ Canon มาใช้นะครับหรือว่า Olympus หรือว่าอะไรก็คือข้อดีของเขาเนี่ยอ่าเขามีเมาส์หลายเมาส์นะครับก็มีคุณก็ไปเปลี่ยนเมาส์เอานะครับเป็นตัวนี้เนี่ยคือเขาทำมาจากโรงงานเลยนะครับเป็น for Nikon นะครับใช้กับ Nikon ทั่วไปนะครับถามว่าใช้กับกล้องตัวคูณได้ไหมใช้ได้ใช้กับกล้อง full frame ได้ไหมได้ครับนะครับเป็น macro ในระยะ เก้าสิบมิลลิเมตร เอฟ สองจุดแปด ดูนะฮะ เอฟ สองจุดแปด เป็นหนึ่งต่อหนึ่งนะครับผมเป็นเลนส์ที่มีความสามารถถ่าย macro ได้ระดับหนึ่งต่อหนึ่งเลยแล้วก็ความคมค่อนข้างที่เจ๋งเลยทีเดียวนะครับใช้กล้องตัวคูณนะครับคูณคูณในระยะ หนึ่งจุดห้า นะครับ Nikon คูณ หนึ่งจุดห้า เนาะ คือ หนึ่งจุดห้า คือ หนึ่งจุดห้า กับเลนส์นะครับก็จะเป็นในเลนส์อยู่ในช่วงของร้อยกว่าแต่จริงๆเรารักรักษาระยะในเรื่องของการถ่ายภาพพระเครื่องค่อนข้างที่จะได้นะครับเลนส์เลนส์ที่มันมีความยาวนะครับความยาวโฟกัสเยอะนะครับอ่าแล้วก็บวกกับกล้อง เอ พี เอส ซี ที่คูณ หนึ่งจุดห้า นะครับของ ของ Nikon เนี่ยเวลาเราถ่ายรูปเนี่ยเราเราเข้าใกล้ไม่ได้นะครับในระยะวัตถุเนี่ยมันก็จะล้นเฟรมหรือว่ามันก็จะเอาโฟกัสหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ต้องรักษาระยะค่อนข้างที่จะสูงแต่กล้องตัวนี้ค่อนข้างที่จะดีตัวอย่างต้องมีจอ จอที่มันสามารถพับได้เงี้ยนะครับเราดูนะครับเราไม่ต้องไปเขย่งตาดูบน viewfinder นะครับดูจออันนี้ได้แล้วก็ใช้สายลั่นชัตเตอร์ได้นะครับคือเลนส์ macro เนี่ยบางคนเข้าใจว่าเลนส์หนึ่งร้อยห้าใช้ใช้ไม่ได้นะใช้ยากนะนะครับมันอยู่ที่ข้อจำกัดของของเราใช้บางคนเขาอยากใช้ตามองพอหนึ่งร้อยห้ามันต้องเขย่งใช่ป่ะหรือว่าเอาเอาเก้าอี้มาต่อในการถ่ายภาพพระเครื่องใช่ป่ะแต่ทุกวันเนี่ยกล้องถ้าเราใช้หนึ่งร้อยห้ากับ กับ กับกล้องที่มีพวกจอพวกเนี้ยจอ touch screen หรือว่าอะไรเงี้ยก็โอเคนะมันก็ใช้ได้นะครับก็สามารถใช้ได้แล้วก็การจัดแสงกัดอะไรก็ได้นะครับอุปกรณ์เนี่ยไม่ได้ล็อกว่าคุณต้องใช้คุณต้องใช้ macro หกสิบนะคุณต้องใช้ macro หนึ่งร้อยห้า macro ร้อยคือ macro อ่ะคุณใช้ได้หมดแต่ความเข้าใจของคุณอ่ะต้องรักษาระยะ subject กับปลายกระบอกเลนส์ให้ดีๆนะครับให้เกิดในเรื่องของความชัดลึกของภาพหรือความชัดลึกของ subject ที่คุณคุณอยากจะได้นั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้ก็สามารถทำได้ดีนะครับการ test ไฟล์งานวันนี้ก็สามารถทำได้ดีเวลาคุณใช้เลนส์ตัวไหนนะครับก็ ส่วนส่วนตัวผมเองนะส่วนตัวคชศิลป์เองเนี่ยก็จะวัดแสงเลนส์ตัวนั้นเลยนะครับก็จะวัดแสงเลนส์ตัวนั้นเลยนะใช้ตัวนี้ก็วัดแสงตัวนี้ส่วนใหญ่ก็จะถ่ายในระบบ manual ทั้งหมดนะครับเราคุมกล้องทั้งหมดนะครับเราคุมทั้ง f-stop ไอ เอส โอ นะครับคุมทั้ง white balance นะครับคุมเลนส์ก็เป็น manual นะครับเราก็คุม manual เลนส์นะครับแล้วก็คุมในเรื่องของ speed shutter หรือว่าทุกๆอย่างเราคุมเองหมดนะครับเราจะดีไซน์ภาพออกมาตามตามที่เราคิดนะครับแล้วก็สีแล้วก็ในเรื่องของ under over นะครับหรือว่าการ adjust ไฟล์ในคอมพิวเตอร์นะครับจากการการถ่ายรูปกล้องตัวนี้นะครับกล้องตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ได้นะครับเราก็วัดแสงเสร็จนะครับจากเลนส์ตัวนี้เสร็จนะครับแล้วก็วัดกับหลอดไฟที่มันมี หลอดไฟบ้านที่ประมาณ หกพันห้าร้อย เคลวินนะครับแล้วก็วัดวัดเสร็จวัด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 เสร็จแล้วก็ถ่ายนะครับถ่ายรูปนะครับซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ค่อนข้างที่จะถูกนะครับเพราะว่ากล้องตัวนี้เนี่ยตัวท็อปก็คือ ห้าพันหกร้อย นะครับ ห้าพันหกร้อย นะ ดี ห้าพันหกร้อย นะไม่ใช่ราคา ห้าพันหกร้อย ดี ห้าพันหกร้อย นะครับตัวท็อปตัวนี้ ห้าพันสามร้อย นะครับ ห้าพันสามร้อย ก็จะมีขั้นระหว่างนี้ก็คือ ห้าพันห้าร้อย ดี ห้าพันห้าร้อย ห้าพันหกร้อย เนี่ย มันก็จะเป็นจอที่ touch screen ได้แล้วนะฮะเพิ่มจอที่ touch screen ได้มันก็จะขายอยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทถ้าชัตเตอร์ดีนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยนะครับ ตัวนี้ไม่แพงหลักพันนะครับประมาณอยู่ราวประมาณ หกพัน หกพันห้าร้อย บาทหรือว่าไม่ไม่ไม่เกิน เจ็ดพัน นะครับพี่ตัวนี้นะครับแล้วเลนส์ตัวนี้เนี่ยก็อยู่ราวๆประมาณมือสองนะคือมือหนึ่งก็ประมาณหมื่นกว่าบาทมือสองก็จะประมาณ หกพัน หกพันห้าร้อย อะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งอุปกรณ์สองตัวเนี่ยนะครับกล้อง หกพันห้าร้อย นะกล้อง หกพันห้าร้อย เลนส์ หกพันห้าร้อย หมื่นสอง หมื่นสาม สมัยผมถ่ายรูปพระเครื่องนะต้องโดนแบบหลายหมื่นนะครับทุกวันนี้เนี่ยถูกลงค่อนข้างที่จะมากนะครับก็เป็นในเรื่องของ โอกาสนะต้องเรียกว่าโอกาสหรือ opportunity ของคนที่อยากจะมา เรียนรู้ในเรื่องของการถ่ายภาพพระเครื่องสำหรับ work from home นะครับเอาไว้ถ่ายรูปพระเครื่องตัวเองหรือว่าอาจจะเป็นงานเล็กๆ job เล็กๆสำหรับกลุ่มเล็กๆนะครับของตัวเองอาจจะ เขาเรียกว่า protect ตัวเองขึ้นเป็นช่างนะครับถ่ายภาพพระเครื่องรับงานถ่ายภาพพระเครื่องที่ใหญ่ๆแล้วก็มีเงินมีทองกันเยอะๆนะครับผมยังไงผมฝากไว้ด้วยนะครับนะนะครับสำหรับคนที่สนใจชุดนี้นะ inbox เข้ามาหาผมได้เลยนะครับผมจะ test ไฟล์ทิ้งไว้ด้วยนะครับผมต้องขอบคุณมากครับเดี๋ยวถ้ามีตัวใหม่นะครับผมจะมารีวิวให้ดูนะครับผมเราจะมารีวิวตามความรู้ที่ผมมีเนี่ยให้ดูนะครับผมนะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่ามีปัญหานะครับที่แบบหาคำตอบไม่ได้เนี่ยลองเราลองมาปรึกษากันนะครับผมอาจจะมีคำตอบหรือว่ามีแนวทางเนี่ยให้นะครับถ้าไม่มีเนี่ยเราก็มาเปิดศึกษาไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ